สวัสดี EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามแล้วกันนะครับ
นักเดินทาง พร้อมลุยครับวันนี้
ก็เช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยนะครับในห้องพักที่แรกนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปเช็คอินห้องพักที่ที่ 2 นะครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่เช่าที่จอดรถนะครับ ถ้าใครมาที่ญี่ปุ่นอ่ะ เช่าอ่ะ อัตราค่าบริการในโอซาก้าอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาประมาณนี้เลย ซันพลาซ่า
ก็เดินทางมาถึงห้องพักในคืนที่ 2 เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสองคนเช็คอินกันก่อน
ชั้น 4ห้องพักของเรา เอาเป๋าไปเก็บก่อนแล้วจะออกไปเที่ยวต่อ หมายเลขอะไรเอ่ยเผื่อไปซื้อหวย 409 ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ เคียวโตนะครับ เป็น จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับโอซาก้านะครับ จะไปเที่ยวที่นู่นก็ เคยไปมาแล้วรอบนึงแล้วก็ยังคิดถึงเมืองนี้อยู่นะครับ เป็นเมืองที่สวยงามอีกหนึ่งเมืองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะครับ
การเดินทางของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็จะใช้บัตร JR Pass เป็นหลักเลยครับ ใช้ดีจริง ๆ เยี่ยมมากครับ
ตอนนี้ก็รอรถอยู่นะครับ อีกกี่นาทีมานะตรงนู้น
อีก4 นาทีมา
อีก4 นาทีมารถตอนนี้ที่นี่ค่อนข้างตรงเวลานะครับ นี่ก็เป็นบัตร JR Pass นะครับอันนี้ระยะเวลา 7 วันนะ ห้ามหายเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเรียบร้อย นะถ้าหายเราก็ เหมือนเสียเงินฟรีอะครับ ก็ขึ้นได้ทุกสายของ JR หรือของรัฐบาลนะครับผมไปได้ทั่วประเทศ
การเดินทางจากโอซาก้าไปเกียวโตนะครับ เราจะเปลี่ยนรถไฟ 1 ขบวนนะครับ
อินดี้ ให้มานั่งไม่ยอมนั่ง อินดี้อินดี้ เราเปลี่ยนสายที่นี่ครับ ดูอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนสายไปไหน ไปทางไหนเอ่ยคุณไกด์ทางนี้ ตอนนี้เราต้องมาเปลี่ยนสายนะครับ แล้วก็นั่งตรงนั้นแค่สายเดียว ครับ18 17กับ18นะครับเลี้ยวเข้าไป คนเยอะมาก ใช่ไหม ให้ดูอยู่ว่าใช่หรือเปล่า เราก็เป็นผู้ตามที่ดีครับเขาจะพาเราไปหลงแล้วไปถูกเราก็เดินตามไปเรื่อยๆตอนนี้ดูอยู่ว่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหมโอ้โหสรุปว่าใช่ เราใช้เวลาทั้งหมด2ป้ายนะครับ46 นาทีถึง นี่ก็จะเป็นทางหลักก็ไม่ไกลกันนะครับเพราะว่ารถไฟที่นี่ จริงๆมันก็ไกลในระยะทางอะใช่ไหมแต่ว่ารถไฟที่นี่เขาทำเวลาค่อนข้างดีนะครับ ก็อีกจังหวัดหนึ่งก็คือเกียวโตนั่นเอง เดี๋ยวจะไปเกียวโตกันตอนนี้รอรถไฟอยู่ ใกล้แล้วครับใกล้ออกแล้ว 11:50นะครับ รถไฟมาตรงเวลาเป๊ะที่นี่ มาแล้วครับ เป็นลาย อะไรวะตุ๊กตุ่นด้วย อ๋อเป็นลายการ์ตูนคิตตี้น่ารักเชียว อ้าวเตรียมลุย
อย่างที่รู้กันนะครับ รถไฟบ้านเขาทำเวลาได้สุดยอดมากนะครับ เดินทางไม่นานก็เดินทางมาถึงที่เคียวโตะนะครับ
นะครับ เคียวโตะ
พอถึงแล้วนะครับ พวกเราก็มานั่งรถไฟต่อนะครับ เพื่อจะไปสถานที่ที่เราวางแผนไว้ว่าเราจะไปเที่ยวนะครับ หลังจากที่มาถึงเมืองเคียวโตะนะครับ ที่แรกที่เราจะไปกันนะครับ มีชื่อว่าศาลฟูชิอินารินะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆของจังหวัดเคียวโตะนะครับ เราก็จะมาสักการะขอพรกัน
อันนี้ก็ถึงศาลฟูชิอินาริแล้วนะครับ ที่เคียวโตนะครับ เป็นที่แรกที่เราจะมาเที่ยวกัน เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะครับ เราจะเก็บบรรยากาศ ใบไม้เปลี่ยนสีมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านใน
ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวที่เมืองนี้นะครับ แล้วไม่ได้มาสักการะไหว้ขอพรศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ถือว่ามาไม่ถึงแน่นอน โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับ เขาก็ศรัทธาศาลเจ้าที่นี่มากนะครับ
เบอร์อะไรนะ 22 เพื่อถูกหวยนะครับ
หลังจากที่สักการะขอพรนะครับ เสี่ยงโชค ทายดวงวาสนากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเราก็ขึ้นมาเดินเล่นต่อนะครับ ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ มีระยะทางที่กว้างใหญ่มากนะครับนะ ใช้เวลาเดินทางไปกลับเนี่ย2 ชั่วโมงเลยนะครับนะ ระยะทางโดยประมาณนะครับ3กิโลครึ่งถึง 4 กิโลนะครับ ระหว่างทางก็ชิลๆไปครับ เพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากมายนะครับนะก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ กับบรรยากาศสวยๆงามนะครับนะของศาลเจ้านะครับนะก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ
ตอนนี้เดินมา ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดด้วยมันชันอะ มีเสียงงูเห่าฟ่อฟ่อ ไม่ใช่เสียงงูนะเสียงหอบ <laughs> เออ แม่เหนื่อยไหม โอ้พูดไม่ได้ครับ เพราะว่าหายใจไม่ทัน <laughs> เออแย่แล้วครับ นักเดินทางหอบกินอยู่ที่ทาง สู้ไหมนักเดินทาง ฮะ ถอดเสื้อแล้ว
ระหว่างทางก็สวยงามครับ แวะดูวิวกันสักหน่อย แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ถ่ายรูปบ้างนะครับ อากาศดีฟ้าเปิดเป็นใจนะครับ ก็จะมีแผนที่บอกนะครับ ระหว่างเดินทางด้วยนะครับ เราก็จะมาถึงแต่ละจุดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยสดงดงามมากๆนะครับ
2 กิโลได้
เดินกันมาสักพักหนึ่งก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ
ไกลมาก
พวกเราก็พกข้าวกล่องกันมาด้วยนะครับ เผื่อหิวกลางทางนะครับ กินข้าวกินแซลมอนไปกับ
นั่งกินแซลมอนกัน ท่ามกลางบรรยากาศนี่เลย
ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะครับ นะฟินมากเลย เสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อนะครับนะขึ้นไปดู อันนี้น่าจะเป็นศาลนะครับนะของคนที่เสียชีวิตนะครับ บรรพบุรุษของคนที่นี่นะครับ ก็ดูแล้วก็ปลงๆครับที่นี่ก็หลังจากที่เดินทั่วแล้วนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะครับ พวกเราก็กำลังเดินลงและ สวยงามนะครับบรรยากาศ ตอนลงมานี่ก็จะไม่เหนื่อยเท่าตอนเดินขึ้นนะครับ
ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินลงแล้วนะครับ ใช้เวลาเยอะอยู่นะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับถ้าจะเดินเที่ยวให้ทั่วสำหรับที่นี่นะครับใครมาก็ต้องเตรียมพละกำลังให้พร้อมเลยเพราะว่ามันเป็นทางชันแล้วก็เป็นทางเดินเท้านะครับ ถ้านึกถึงบรรยากาศก็เหมือนภาคเหนือบ้านเราอ่ะ ก็เชียงใหม่เชียงรายตามดอยตามวัด ต่างๆนะครับที่ต้อง ใช้พละกำลังในการเดินขึ้นนะครับใครมาก็ต้องฟิตร่างกายดีๆไม่งั้นแย่แน่นอนนะครับเหมือนคนข้างหลังหอบตลอดทาง ใช่ไหม คนข้างหลังเป็นไงบ้างเก็บอาการอยู่ <laughs> ฟิตร่างกายดีๆครับถ้าใครจะมานะครับแต่ว่าสวยจริงเยี่ยมมากเลยบรรยากาศ
เหมือนนึกถึงตอนขึ้นไปอะไรนะดอยตุงอะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศที่เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ บอกได้คำเดียวว่าของจริงสวยมากๆนะครับ
ลงมาเรียบร้อยนะครับแค่ เดินลงก็ครึ่งชั่วโมงแล้วไกลมากๆเลย ที่นี่ชื่ออะไรนะอีกรอบนึงบอกเพื่อนๆหน่อยแห้ง
ศาลฟูชิมิอินาริ
โอ้ต้องเตรียมสภาพร่างกายมาให้ดีๆเลยนะครับแต่ว่าสวยมากเลย นะเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อ อีกหลายๆที่เลย แล้วแต่แรง <laughs> แล้วจะมืดแล้วด้วยอาจจะป่าไผ่หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวลองไปสุ่มๆดูไป
เสร็จแล้วเราก็มานั่งรถไฟต่อนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวกันต่อนะครับทำเวลากันนิดนึงตอนนี้ใกล้มืดแล้ว
อ๋อมีคนหล่ออยู่ข้างหลังด้วย ชอบเลยคนหล่ออยู่ข้างหลัง
ตอนนี้ก็นั่งรถไฟกันมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะมาเปลี่ยนขบวนนะครับ ก็ คนเยอะมากครับในช่วงเย็นตอนนี้คนกำลังเลิกงานกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ พวกเราก็รีบทำเวลากันน่าดูนะครับ เพื่อจะไปให้ทันนะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกดินและบรรยากาศยามเย็นของป่าไผ่นะครับ
ว้าวมีลุงกินน้ำด้วย อ๋อสวยนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปป่าไผ่ที่ขึ้นชื่อของ เคียวโตนะครับ อากาศ หนาวเลยล่ะ ต้องใช้คำว่าหนาวเลยประมาณ 10 ต้นๆน่ะ ประมาณ 12-13 องศานะตอนนี้ ใช้เวลาเดินจากสถานีไปก็ประมาณ 1 กิโลนิดๆนะครับ เดินประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีก็ถึงละ ชิวๆอากาศดีครับ
ก็เดินเท้าชิวๆไปเรื่อยๆนะครับนะ แต่ก่อนที่จะถึงป่าไผ่นะครับนะ เราจะเจอวัดที่สวยสดงดงามอีกหนึ่งแห่งนะครับของเมืองเคียวโตะนะครับ นั่นก็คือวัดเทนริวนั่นเองนะครับ ก็เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากกันเลยนะครับ ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี กับบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ ได้กลิ่นอายความเก่าแก่ของวัดโบราณนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวที่ต้องบอกว่าสวยสดงดงามจริงๆครับเพื่อนๆ
ที่เห็นเมื่อกี้คือวัดเทนริวนะครับ ก็ บรรยากาศสวยดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปอีกที่นึงใกล้ๆกันก็คือ ป่าไผ่นั่นเองนะครับ ก็ใช้เดินเท้าเหมือนเดิมครับไม่ไกลกันมากประมาณ 500-600 เมตร แต่ว่าเดินเข้าไปเนี่ยไกลนะครับ ไปเดินกันต่อครับ รู้ไหมครับสิ่งที่ผมมาญี่ปุ่นแล้วอยากทำที่สุดคืออะไรรู้ไหม เวลามองไปมองมาอะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนเมีย อยากจะเปลี่ยนเมีย
ว่าจะไปถ่ายตรงกลางสะพานไหม
ไปดิเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศก่อน ว้าว
ในกล้องผมจะบอกได้เลยนะครับ สวยไม่ได้ครึ่งสำหรับลูกตาที่เราเห็นจริงๆนะครับ มันเป็นโทนสีที่สวยมากๆนะครับสำหรับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของที่นี่นะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าป่าไผ่นะครับนะเคียวโตแต่ว่าเรามาเย็นเกินไปนะครับ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นอ่ะแล้วมันใกล้จะมืดแล้วเพราะว่าฤดูหนาวนะครับ มันมืดเร็วเนาะอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงมันจะมืดแล้ว แล้วถ้าเราขึ้นแบงค์บนเนี่ยมันจะยิ่ง มืดใหญ่เลยเพราะว่ามันจะมีต้นไม้เยอะใช่ไหมเดี๋ยว เราว่าจะมาใหม่วันอื่นนะครับ เพราะว่าเข้าไปก็ไม่ได้แล้วละคือมันไม่มีแสงแล้วมันจะไม่สวยนะครับ วันนี้ก็จะแค่นี้พอถ่ายทางเข้าตรงน้ำพุนะครับมาตรงธารน้ำไหลตรงนี้แล้วก็เก็บบรรยากาศข้างหลังนี้ที่เป็น ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ลองดู ก็ชิวๆครับ แต่ตอนนี้หนาวมากเลยนะ ประมาณ 10 องศาได้นะครับนะ ยิ่งเย็นก็จะยิ่งหนาวลงเรื่อยๆ โอเคครับ ขออนุญาตไปเก็บบรรยากาศไปฝากก่อนแล้วกันนะครับ
สวยจริงๆครับ มันให้ความรู้สึกเฉดสีที่อบอุ่นนะครับ ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ พวกเราก็ จะเดินทางกลับไปที่โอซาก้านะครับ เพราะว่าเรานอนที่นั่นเนาะ ขากลับรถไฟค่อนข้างแน่นนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาคนเลิกงานเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับวิดีโอเป็นปลากระป๋องเลยนะครับนะ
โอ้ยคนเยอะมาก แน่นทั้งขบวนเลยครับ
อย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาใช้ขนส่งสาธารณะกัน โดยแพร่หลายนะครับนะรถไฟในช่วงเวลาทำการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือเลิกงานนะครับคนจะแน่นเอียดแบบนี้นะครับ ก็มาเปลี่ยนรถไฟอีกหนึ่งสายนะครับเดี๋ยวก็จะถึงโอซาก้ากันแล้ว
อ้าวโบกมือสิ ไปไหนอ่ะ อันนี้เป็นหมีแพนด้าครับ
ก็มาถึงสถานีโอซาก้าแล้วนะครับก็ดูความวุ่นวายนะครับ ของเมืองใหญ่นะครับ คนที่เขาเลิกงานก็จะใช้ขนส่งโดยสารเป็นหลักนะครับคนจะเยอะๆหน่อย เสร็จแล้วนะครับพวกเราก็จะพาไปเที่ยวที่โดนทบุรินะครับแล้วก็จะไปหาอะไรกินที่ดองกี้กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปร้านดังกี้นะคะซื้อของฝากกันค่ะ
ช่วงหัวค่ำครับเดี๋ยวจะพาไป ร้านดองกี้นะครับซึ่งใครๆก็น่าจะรู้จักเนาะเป็นร้านพวกขนมเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวจะพาไปดูขนมกันที่ญี่ปุ่นนะครับมีขนมมากมายหลายแบบเลยโดยเฉพาะสาวกสายหวานนั่นเองพวกป๊อกกี้กุริโกะอะไรเงี้ยนะเยอะมากแปลกๆที่บ้านเราไม่มีรสพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดนทบุรีนะครับคนไทยน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็คนไทยเยอะมากกันเดินๆมีภาษาไทยเต็มเลยเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับของนักท่องเที่ยวแล้วก็คนญี่ปุ่นด้วยวันนี้ก็คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปให้ดูกันแล้วกันนะครับ เย้ เดี๋ยวจะไปดองกี้อยู่ตรงนี้
ก็เดินมาจากดงทูรินะครับนิดเดียวนะครับประมาณ100เมตรก็ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับ
ร้านสุดฮิตแห่งการซื้อของฝากแล้วก็ขนมนมเนยตุ๊กตาอะไรครบวงจรนะครับเสื้อผงเสื้อผ้าก็มี
ดองกี้
ชอบกินเอาไปห่อหนึ่งไหม
เนี่ยขนมนี้อร่อยแนะนำเลยอ่ะ อร่อยอร่อย
ก็ช้อปปิ้งกันเล็กๆน้อยๆครับพอเอากลับไปกินที่ห้องนะครับ
นี่พวกวิตามินต่างๆครับ
ถึงตอนนี้ก็เดินกันชิลๆนะครับชื่นชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองโอซาก้านะครับ
วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับกับการเที่ยวทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันมืดเลยตั้งแต่เคียวโตแล้วก็มาจบที่โอซาก้านะครับ ก็ขอลาด้วยฉากนี้แล้วกันนะครับที่ดงทูบุรีนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปกินแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนฝากด้วยแล้วกันนะครับผมรับรองว่า หลงไปด้วยกันเพราะว่าเราก็มั่วอย่างเดียววันนี้ก็หลงทั้งวันเหมือนกัน โอเคครับลาไปก่อนแล้วกันใน EP นี้สวัสดีครับ เสบียงของเราคืนนี้ เอาจริงว่ะหน้าตามันอะ